สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 24 ในบทที่ 1 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วก็มีการประหน้ากันระหว่าง รินโต้งของเรานะกับเผ่าเก้าปักษาอมตะ แล้วก็มีเผ่ามังกรโผล่มาพอดี เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 1 คุนหลิง เสียงคำรามของมังกรดังก้องไปทั่วท้องฟ้า ขณะที่ผู้คนนับไม่ถ้วนจ้องมอง รัศมีแสงก็ส่องประกายมาจากระยะไกล ก่อนที่ร่างแปรร่างจะปรากฏตัวขึ้น ผู้นำกลุ่มเป็นชายสวมชุดสีเขียว รูปลักษณ์ของเขาค่อนข้างธรรมดา แต่ความทะนงตนที่ฉายอยู่บนใบหน้ากลับทำให้เป็นที่จดจำของผู้คนในครั้งแรกที่พบเจอ ยามนี้ชายชุดเขียวยกมือขึ้นกอดอก ใบหน้าเขาฉายแววความดูถูกเหยียดหยาม จ้องมองลั่วทงจากระยะไกล ท่าทางของเขาบ่งบอกไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับเผ่าเก้าปักษาอมตะ หลิวชิงเหรอ เมื่อรั่วทงเห็นชายชุดเขียวสีหน้าก็เปลี่ยนไป อันที่จริงเกิดริ้วความหวาดกลัวกระพริบวูบไหวในดวงตาด้วย พวกเขามาจากเผ่ามังกร ลินต้งอึ้งไปเช่นกัน จากนั้นก็เห็นคนรู้จักอยู่เบื้องหลังชายชุดเขียว นั่นก็คือต้วนเทา ดูเหมือนว่าเผ่ามังกรไม่ต้องการพลาดเรื่องสนุกครั้งใหญ่เช่นกัน เขาเป็นใครกัน ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ลินต้งมองไปยังชายชุดผ้าสีเขียวนั้น ที่มีท่าทียิงพยองก็จะถามเบาๆ เขาไม่เคยเห็นอีกฝ่ายในเผ่ามังกรเลยทว่ารัศมีที่กำจายออกมาทำเอาเขาอึ้งทึ่งไป อันที่จริงชายคนนี้ก้าวข้ามจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนธรรมดาไปแล้ว และสัมผัสขุมพลังหลุนหุยแล้วด้วยทว่าคลื่นพลังยังขาดเล็กน้อย เมื่อเทียบกับจูหลี่จากเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้า และมู่ตีผู้มาจากเผ่าก้าวปักษาอมตะ หลังจากการบ่มเพาะคลื่นจิตของหลินต้งเข้าสู่ระดับฝูจง เขาถือเป็นจอมยุทธชั้นนำของโลกอย่างแท้จริงแล้ว แต่จอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนก็ยังมีการจัดลำดับ ยิ่งไปกว่านั้น ระบบการจัดลำดับค่อนข้างไม่เหมือนใคร ซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแรงของคลื่นหยวนในร่าง แต่เป็นความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับระดับหลุนหุยต่างหาก เมื่อผู้ฝึกเข้าใจเกี่ยวกับวิถีหลุนหุย ก็ถือเป็นว่าเป็นจอมยุทธที่สัมผัสกับระดับหลุนหุยได้แล้ว หลังจากมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว ก็จะมีคุณสมบัติโจมตีเพื่อเข้าสู่ระดับหลุนหุยได้ พวกจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนธรรมดา ก็เช่น3ผู้บัญชาการ ส่วนจอมยุทธอย่างจูหลี่หรือมู่ตีก็จะเป็นพวกสัมผัสระดับหลุนหุยได้บ้างแล้ว ดังนั้นแม้พวกเขาจะมีการบ่มเพาะขุมพลังระดับเดียวกัน แต่ก็มีความแข็งแกร่งแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดมาก ส่วนชายสวมชุดสีเขียวตรงหน้า เห็นได้ชัดว่ามาถึงระดับสัมผัสขุมพลังหลุนหุยเรียบร้อยแล้วทว่าความเข้าใจเกี่ยวกับวิถีหลุนหุยยังด้อยกว่าเมื่อเทียบกับตาเฒ่าอย่างจูหลี่หรือมู่ตี ซึ่งจะเป็นเช่นนี้ จอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนธรรมดาก็ไม่อาจต่อกรกับเขาได้อีกแล้ว นั่นมันหลิวชิงจากเผ่ามังกร เป็นจอมยุทธที่ทรงพลังมาก หรือกันว่าเขาคลั่งการฝึก และยังเป็นผู้อาวุโสของสภาเผ่ามังกรที่อายุน้อยที่สุด นอกจากนี้เขายังได้รับการชี้แนะจากชิงจื้อมิหนำซ้ำเขายังฝึกวิชามังกรมรกตเทวะอีกด้วย ดูเหมือนเสี่ยวเตียวจะคุ้นเคยกับคนตรงหน้า เขาเอ่ยปากพูดออกมา เขาได้ฝึกวิชามังกรมรกตเทวะด้วยงั้นเหรอ ลินต้องอึ้งไป ความสนใจก็ถูกดึงดูดทันที วิชามังกรมรกตเทวะถือเป็นทักษะการต่อสู้ขั้นยอดของเผ่ามังกร ทว่านอกจากเขาแล้วก็ยังไม่เคยพบผู้ฝึกคนอื่นเลย เฮ้ย ไม่ว่ายังไงลินต้งก็ยังเป็นผู้คุมกฎของเผ่ามังกร แกกำลังลบหลู่เกียรติของเผ่ามังกร โดยใช้คำพูดแบบนั้นกับเขาเหรอ ริวชิงรอยอยู่บนฟ้า สองมือกอดอกพลางหัวเราะเยาะเย้ย ลัวทงมีท่าทางน่าเกลียดลงหลายส่วน ทว่าก็ไม่กล้าตอบโต้อะไรเนื่องจากชื่อเสียงน่าเกรงขามของริวชิงนั่นเอง ที่แท้ก็เจ้าหนูริวทงริวซิงดิ จากเผ่ามังกร ตาแก่คนนี้เป็นคนเถนตรงมาโดยตลอด ถึงคนที่มาในวันนี้จะเป็นประมุขเผ่ามังกร ข้าก็จะพูดในสิ่งที่ข้าอยากพูด มู่ตีขมวดคิ้วและพูดขึ้นเมื่อเห็นหลิวซิงเข้ามา ทุยตาเฒ่า เจ้าหยุดใช้อายุมาข่มข้า พูดตรงๆ ข้าอยากใช้กำปั้นแทนคำพูดซะมากกว่า มุมปากของหลิวทิงบิดโค้ง น้ำเสียงหยาบกระด้าม แม้ว่าเขาจะมีอายุน้อยกว่ามู่ตี แต่เขาก็ทรงพลังเช่นกัน หากจะลองแลกเปลี่ยนกระบวนท่ากันมั่ง เขาก็ไม่รู้สึกกลัวผู้อาวุโสใหญ่แห่งก้าวปักษาอมตะคนนี้เลย เฮ้อ โง่และยังยิง ท่าทางของมู่ตีมืดครึ้มลง ก่อนที่มิติรอบตัวเขาจะบิดเบี้ยว และลอกคลื่นลึกลับบางเบากระจายออกมา แม้ว่าคลื่นนี้จะจางมาก แต่จอมยุทธนับไม่ถ้วนก็รู้สึกถึงแรงกดดันที่ทรงพลังที่แผ่ออกมาจากรัศมีโดยรอบ ความกดดันนี้มีกลิ่นอายของคลื่นหลุนฮุยอยู่ด้วย ไอ้หนู แม้ว่าแกจะสัมผัสระดับหลุนฮุยได้เวลาเพียง100 กว่าปี แต่ข้าคิดว่ายังเร็วไป ที่แกจะทำยโสต่อหน้าข้า ฮ่า ตาเฒ่า ถ้ารู้สึกไม่สบายใจก็ซัดออกมาสักหมัดเซ จากนั้นเจ้าจะได้รู้ว่าข้ามีสิทธิ์จะทำแบบนั้นหรือเปล่า ริวซิงไม่กลัวเมื่อเห็นมู่ตีเริ่มจะหัวร้อน แต่ดูเหมือนเขาจะกระตือรือร้นที่ต้องการต่อสู้เต็มประดา เสียงหัวเราะสะท้อนไปทั่วฝา บนยอดเขาหลินต้งหัวเราะเมื่อได้ยิน ถึงริวซิงจะยโสไปบ้าง แต่เขากลับชอบอีกฝ่าย ท่าทางของมู่ตีครึ้มลงหลายส่วน ขณะที่เขากำลังจะสูญเสียการควบคุมและจะโจมตีหลิวซิงเพื่อตอบสนอง และสอนบทเรียนให้ปากเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนั้น เสียงหัวเราะสูงวัยก็ลั่นไปทั่วฝา ฮะ ที่นี่คึกคักจริงๆ พื้นที่เริ่มบิดเบี้ยวเมื่อเสียงนี้ดังขึ้น ไม่นานลำแสงสีม่วงเข้มก็ว้าผ่าน ก่อนที่ร่างหลายร่างจะปรากฏขึ้น และลอกคลื่นพลังยิ่งใหญ่ไพศาลกระจายออกไปเมื่อพวกเขาปรากฏตัว ก็ทำให้หลายคนต้องตกอยู่ในอาการตกตะลึง พวกของเรามาแล้วเซียวเตียวมองไปบนท้องฟ้าและพูดเสียงเฉยๆเมื่อได้ยินหลินต้งก็ต้องยิ้มก่อนจะหันไปมองตรงจุดนั้นเขาเห็นกลุ่มรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นผู้นำกลุ่มก็คือจูหลี่จากเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้านั่นเอง นั่นผู้อาวุโสใหญ่จูหลี่ มู่ตีนิ้วหน้าเมื่อเห็นจูหลี่เป็นผู้นำกลุ่มจากนั้นเขาก็พูดด้วยรอยยิ้มบางจางเขาไม่กล้าหยาบคายต่อหน้าจูหลี่เหมือนกับริวซิงในเมื่อสถานะและความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายอยู่ระดับเดียวกับเขา อ้าวนั่นท่านมู่ตีเนิ่นนานไม่เจอหลายปีตั้งแต่เราพบกันครั้งล่าสุดจูหลี่หัวเราะ ทุกคนมาที่นี่เพราะไม่ติดเหลื่อมซ้อนไม่ใช่เหรอมาตีกันตั้งแต่ตรงนี้ใช่เรื่องไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าข้าต้องการสู้กับริวซิงแต่หมู่ตึกจตุรสาล้ำเส้นเก่าเผ่าเก้าปักษาอมตะก่อนข้าแค่พยายามเรียกความเคารพกลับคืนมาบ้างมิฉะนั้นคนอื่นก็จะเยาะเย้ยเผ่าของข้าได้มู่ตีกล่าวโอ้ จูหลี่ยิ้มก่อนจะมองไปที่กลุ่มของหลินต้งที่อยู่บนยอดเขาจากนั้นส่ายหัวไปมาและพูดว่าท่านมู่ตีสหายน้อยหลินต้งเป็นผู้มีพระคุณของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าอย่าว่าแต่เผ่ามังกรไม่ยอมเลยเผ่าของข้าก็ไม่อยู่เฉยอย่างแน่นอนโอ้ เสียงกระหึ่มปะทุขึ้นไปในทันทีที่จูหลีพูดจบจอมยุทธจำนวนมากต่างพากระตกตะลึงเมื่อจ้องมองไปทางหลินต้งพวกเขาไม่คิดเลยว่ามนุษย์ผู้นี้จะมีผู้สนับสนุนที่ทรงอำนาจไม่เพียงแต่หลินต้งมีตำแหน่งผู้คุมกฎของเผ่ามังกรแต่ยังมีความสนิทสนมกับเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าอีกด้วยไม่แปลกใจเลยที่เขากล้าเหยียบเท้าพวกเผ่าเก้าปักษาอมตะก็กองหนุนของเขาน่าสะพรึงอย่างนี้นี่เอง เจ้า มู่ตีผงะเมื่อได้ยินคำพูดของจูหลี่จากนั้นใบหน้าดำคล้ำยิ่งดิ่งลงหลายส่วนขณะที่ดวงตาเกิดริ้วความประหลาดใจมากขึ้นเขาไม่เคยคิดเลยว่าเผ่ามังกรและเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าจะเลือกที่จะปะทะกับเผ่าเก้าปักษาอมตะเพราะมนุษย์คนหนึ่ง ดวงตาของมู่ตีมืดครึ้มจากนั้นก็เอียงศีรษะเล็กน้อยมองไปยังร่างที่ไม่ค่อยโดดเด่นที่เบื้องหลังอย่างไม่มีใครได้สังเกตคนพวกนี้ตัวเล็กและร่างห่อหุ้มไปด้วยเสื้อคลุมที่ตัวโหลมที่ดูหลวมนะครับเขาทำราวกับไม่เห็นสายตาของมู่ตีและส่ายหน้าเบาๆมู่ตีดึงสายตากลับก่อนจะสะบัดแขนพ่นเสียงเย็น ในเมื่อเผ่ามังกรและเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าออกหน้าข้าก็จะปล่อยเจ้าไปในวันนี้แต่ถ้าแกกล้าท้าทายเผ่าเก้าปักษาอมตะอีกครั้งรับรองว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ ลินต้องยิ้มแล้วพูดตอบว่า อะไรที่ทำให้ท่านผู้อาวุโสมู่ตีพูดอย่างนั้นข้าไม่ชอบรุกรานใครถ้าอีกฝ่ายไม่เริ่มก่อนตราบใดที่เผ่าเก้าปักษาอมตะไม่มาก่อกวนข้าก็จะไม่ยุ่งด้วยแต่เมื่อไรที่ล้ำเส้นมาพวกมันก็จะได้เรียนรู้ว่าข้าลินต้งไม่ใช่คนที่พวกมันจะอยากยุ่งด้วย น้ำเสียงของลินต้งแฝงแววโหดเหี้ยมเมื่อพูดขึ้นเผ่าเก้าปักษาอมตะมีอำนาจก็จริงแต่พวกเขาเข้าใจผิดที่คิดว่าตนเป็นคนไม่สู้คน บางคนก็ไม่รู้จักถนอมน้ำใจมู่ตีแค่นเสียงเย็นชาขณะที่ดวงตาอัดแน่นไปด้วยความโกรธทว่าเขาก็ไม่สามารถระเบิดอารมณ์ออกมาได้ในตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือจ้องมองลินต้งอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อก่อนจะละไปโดยสิ้นเชิงบนท้องฟ้าจูหลี่เห็นฉากนี้ก็เริ่มยิ้มกริ่มจากนั้นก็พลิ้วตัวลงบนพื้นพร้อมกับเราผู้อาวุโสของเผ่าเขายิ้มไปมองที่หลินต้ง ไอ้หนูเอ้ยเจ้านี่สร้างปัญหาได้ทุกที่เลย ผู้อาวุโสใหญ่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าข้ายังไม่ได้พูดอะไรสักคำก็โดนคนอื่นมาหาเรื่องถึงหน้าประตูบ้านแล้วลินต้งคำนับทำท่าไร้ริงสาเผ่าก้าวปักษาอมตะเป็นตัวก่อบอดในวันนี้ชัดๆแล้วสาเหตุที่พวกท่านมาที่นี่เพราะสนใจตำหนักทุนซึงงั้นเหรอขอรับลินต้งมองจูหลี่และถามแต่สองประโยคหลังกลับลดเสียงลงมาก ข้าทราบดีว่าเจ้าเป็นผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตกลืนกินจูหลี่มองไปที่หลินต้งด้วยสายตาล้ำลึกก่อนจะพูดต่อและเจ้าก็เป็นหนึ่งคนที่มีศักยภาพมากที่สุดในการรับมรดกของราชันกลืนกินด้วยเหตุผลนี้ท่านประมุขเลยส่งข้ามาเพื่อช่วยเหลือแม้ว่าเจ้าจะก้าวเข้าสู่ระดับฟูจงขั้นเทวะแต่ก็ยังมีจอมยุทธทรงพลังมากมายเร้นกายอยู่ในทวีปยาวดังนั้นอาจไม่ใช่เรื่องง่ายที่เจ้าจะได้รับมรดกกับกำลังภายในที่มีในปัจจุบัน ข้าฝากขอบคุณท่านประมุขด้วยลินต้องหัวเราะและรู้สึกขอบคุณอยู่ในใจมรดกของราชันกลืนกินดึงดูดใจมากทว่าเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าเลือกที่จะช่วยเขานี่เป็นความเมตตาอย่างมาก ฮ่าลินต้งเป็นอย่างไรบ้างเสียงหัวเราะคุ้นเคยถูกส่งมาจากอีกฝั่งขณะที่เขากำลังคุยกับจูหลี่ลินต้งหันมองไปก็เห็นจอมยุทธจากเผ่ามังกรกำลังเดินมาหาและคนที่หัวเราะเต็มเสียงก็คือต้วนเทานั่นเองลินต้งคำนับต้วนเทาและยิ้มจากนั้นก็กวาดตาและหยุดนิ่งที่ริวซิงที่กำลังจ้องมองเขา เฮ้เจ้าเหรอลินต้งที่ท่านชิงจื้อชื่นชมความหยิ่งทะนงบนใบหน้าหลิวซิงไม่ได้ลดลงเลยเขายิ้มและมองไปที่หลินต้งดวงตาอัดแน่นด้วยความร้อนระอุใช่ข้าเองแม้ว่าใบหน้าหลิวซิงจะฉาบด้วยความหยิ่งทะนงแต่เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายส่งมาดังนั้นหลินต้งจึงยิ้มต่อไปหลิวซิงหัวเราะร่าจากนั้นก้าวเท้าไปข้างหน้าทันใดนั้นแสงสีเขียวก็พวยพุ่งขึ้นมารอบร่างก่อนที่เสียงมังกรคำรามเขย่าพื้นดินจะดังตามมาจากนั้นลวดลายมังกรมรกตนับพันตัวก็บินฉวัดเฉวียงรัศมีนี้ทำให้เกิดรอยแตกขนาดใหญ่บนภูเขาเทียนหลงเสี่ยวเหยียนและพรรคพวกมองภาพนี้ก็ตกใจพวกเขาเตรียมเข้ามาขวางหน้าแต่มือข้างหนึ่งของหลินต้งก็โบกให้หยุดก่อน ในเมื่อพี่ใหญ่ต้องการทดสอบวิชามังกรมรกตเทวะ ข้าก็คิดว่าท่านชิงจื้อคงจะเสียหน้าถ้าข้าปฏิเสธเอาละวันนี้ข้าขอคำชี้แนะจากเจ้าลินต้งยิ้มทันใดกำมือสองข้างแน่นลวดลายมังกรสีม่วงทองก็พรั่งพรูออกมาจากร่างของเขาแรงกดดันของมังกรสายเลือดโบราณและบริสุทธิ์ดูราวกับมังกรตัวมหึมาค่อยๆตื่นขึ้น โห กแสงสีม่วงทองพรั่งพรูออกมาจากร่างหลินต้งราวกับประกายแสงอาทิตย์นับพันส่องลงมาขณะที่ลวดลายมังกรสีม่วงทอง300ตัวคำรามลั่นฟ้าแรงกดดันของมังกรที่บรรจุอยู่ภายในนั้นบริสุทธิ์และเก่าแก่มากรัศมีพลังของหลิวซิงแข็งแกร่งกว่าเมื่อยืนอยู่ตรงข้ามกับหลินต้งแสงสีเขียวซ่านไปทั่วพื้นที่ขณะที่ลวดลายมังกรมรกต800ตัวว่ายวนอยู่รอบตัวเขาในขณะที่ฝูงมังกรเคลื่อนไหวความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวก็พล่านมาในมิติจนกระทั่งแสดงสัญญาณบิดเบือน ทุกคนที่อยู่รอบข้างทั้งคู่ถอยออกห่างไปหลายช่วงตัวชัดเจนว่าพวกเขาฝึกฝนทักษะวิชาเดียวกันมาอย่างเชี่ยวชาญจากมุมมองคนดูแล้วเหมือนพวกเขากำลังประกวดประชันในทักษะวิชาที่มีทว่าเนื่องจากมีช่องว่างขุมพลังกว้างมากเห็นได้ชัดว่าริวซิงถือไพ่เหนือกว่าหลายขุมแม้ว่าลวดลายมังกรมรกต800ตัวจะโถมเข้าซัดไม่หยุดแต่ลวดลายมังกรมรกตสีม่วงทองก็ยังว่ายวนอยู่รอบตัวหลินต้งอย่างเหนียวแน่นพวกมันอาจจะเสียเปรียบในแง่จำนวนแต่ทุกคนรู้สึกว่าเมื่อเทียบกันตัวต่อตัวมังกรสีม่วงทองแข็งแกร่งกว่ามังกรมรกตมากนัก ประกายแสงจ้าว้าบนในตาของริวซิงขณะที่จ้องมองไปที่ความแน่วแน่ของหลินต้งภายใต้แรงกดดันของรัศมีเขาจากนั้นร่างเขาก็โน้มตัวไปเล็กน้อยก่อนจะเหวี่ยงหมัดไปเบื้องหน้านี่เป็นหมัดรุ่นๆไม่มีลูกเล่นใดๆทว่าลวดลายมังกรมรกตรอบตัวเขาคำรามก้องจังหวะเดียวกันหมัดที่ปล่อยออกไปนั้นจากนั้นพวกมันก็กลายเป็นลำแสงสีเขียวทะยานมาหาหลินต้งด้วยความโหดร้ายและป่าเถื่อนปัง ลำแสงสีเขียวเหมือนมังกรมหึมาเมื่อพุ่งออกมาเกิดคูขนาดใหญ่ขณะที่ภูเขาเบื้องล่างแยกออกเป็นสองซีกหมัดของหลิวซิงชัดเจนว่ารุนแรงมากเลยทีเดียว หลินต้งมองดูความป่าเถื่อนและรุนแรงของแสงสีเขียวที่ขยายขนาดในดวงตาความเคร่งเครียดก็เกิดขึ้นทว่าเขาไม่ได้แสดงอาการหลบหลีกแต่อย่างใดชัดว่าหลิวซิงต้องการทดสอบวิชามังกรมรกตของเขาถ้าเขาหลบหลีกคงโดนอีกฝ่ายเยาะเย้ยแน่ โอ้เมื่อความคิดนี้เกิดขึ้นในใจหลินต้งทะยานไปข้างหน้าขณะที่แสงสีม่วงทองพวยพุ่งออกมาลวดลายมังกรสีม่วงทอง300ตัวพุ่งไปข้างหน้าหมัดของเขาปะทะเข้าจังใหญ่กับลำแสงสีเขียวแขนงลำแสงพลังทั้งสองชนิดกระจายออกไปจากจุดที่ปะทะกันภูเขาสั่นไหวอยู่เบื้องล่างแล้วถูกทำลายลงจากผลพวงพลังนี้หินดินทรายปลิวว่อนไปทั่วภูเขายุบตัวลงวาบร่างหลินต้งถอยหลังไปเนื่องจากแรงที่เกิดขึ้นทว่าเมื่อนิ้วเท้าแตะลงบนอากาศคลื่นจิตสีเงินขาวทรงพลังและยิ่งใหญ่ก็พรุงพร่านทำให้ร่างเขามีเสถียรภาพมากขึ้นมีหนำซ้ำยังปิดกั้นคลื่นพลังที่พุ่งเข้ามาหาอย่างสมบูรณ์ แข็งแกร่งจริงๆหลินต้งแอบตกตะลึงหลิวซิงแข็งแกร่งกว่าเทียนหลงตวนเทาและจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนธรรมดาคนอื่นๆมากถ้าไม่ใช่เพราะคลื่นจิตของหลินต้งเข้าสู่ระดับฟูจงขั้นเทวะแล้วล่ะก็อาจเป็นไปได้ที่เขาจะไม่สามารถต่อกรกับหลิวซิงได้เลย เมื่อร่างกายทรงตัวได้หลินต้งเงยหน้าขึ้นมองริวซิงที่ไม่ได้ขยับตัวเลยเขารู้สึกช่วยไม่ได้แต่ก็ยังประสานมือพลางหัวเราะ พี่ริวซิงทักษะวิชามังกรมรกตเทวะของเจ้านั้นทรงพลังจริงๆสมกับเป็นกระดูกมังกรระดับเทวะเพียงลวดลายมังกร300ตัวก็สามารถเทียบเคียงกับมังกร800ตัวของข้าได้ถ้าเจ้าอยู่ขุมพลังเดียวกับข้าคงยากที่ข้าจะเทียบฝีมือได้ ริวซิงจ้องมองหลินตงความทะนงบนใบหน้าจางลงหลายส่วนไม่นานก็กล่าวว่า ท่านชิงจื้อช่างตาแหลมจริงๆ พี่ริวซิงถ่อมตัวเกินไปแล้วถ้าไม่เพราะข้ามีกระดูกมังกรระดับเทวะก็เป็นเรื่องยากที่จะปลดปล่อยพลังของวิชามังกรมรกตเทวะในขอบเขตดังกล่าวได้หลินต้องหัวเราะ การได้รับการถ่ายทอดกระดูกมังกรระดับเทวะก็ถือว่าเป็นความสามารถของเจ้าแล้วตอนนั้นข้าถูกท่านผู้นั้นเล่นงานจนอ่วมเลยสุดท้ายก็ต้องเลือกกระดูกมังกรระดับโบราณแทนริวซิงหัวเราะและพูดขึ้นหลินต้งอดยิ้มไม่ได้ท่านที่ริวซิงพูดคงหมายถึงเทพมังกรริวจือสินะ ฮ่าฮ่าอย่าโกรธนะหลินต้งนี่เป็นนิสัยเสียๆของหลิวซิงเขาชอบปล่อยหมัดก่อนจะพูดเสมอโดยไม่สนใจว่าใครและเป็นที่รู้จักกันหรือไม่ ผู้อาวุโสทุกคนกระทั่งท่านประมุขก็ถูกเขาท้าทายมาหมดแล้วต้วนเทาก้าวไปข้างหน้าและพูดยิ้มยิ้มหลินต้งอึ้งสมกับเป็นผู้คลั่งในการฝึกจริงๆเจ้ามาที่นี่เพราะมรดกของราชันกลืนกินใช่หรือไม่หลินต้งยิ้มกว้างและพูดเฮ้เฮ้ข้าได้ยินท่านประมุขบอกว่าเจ้าเป็นผู้ครอบครองตราประทับเทวลิขิตกลืนกินแต่ตัวข้าก็สนใจมรดกไม่น้อยเอาเป็นว่าเมื่อถึงเวลานั้นใครดีใครได้ก็แล้วกันริวซิงเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มเมื่อมองไปที่หลินตงคำพูดของเขาไม่มีอ้อมค้อมหรือความเก็บซ่อนความปรารถนาเอาไว้เลย ได้งั้นเรามาแข่งกันอย่างเป็นธรรมหลินต้องอมยิ้มพูดที่นี่มีคู่แข่งมากมายจะเพิ่มริวซิงเข้าไปอีกหนึ่งก็ไม่หนักอะไรการประกาศตัวอย่างเปิดเผยย่อมดีกว่าแอบแทงกันข้างหลังฮ่าฮ่าเยี่ยมริวซิงหัวเราะสะใจจากนั้นก็กล่าวว่าแต่เจ้าไม่ต้องห่วง ถ้าข้าหมดโอกาสจริงๆข้าจะให้เจ้ายืมมือในเมื่อเจ้าเป็นผู้คุมกฎเผ่าเจ้าก็คือพวกของเราลินต้องยิ้มเกิดความประทับใจในตัวริวซิงมากขึ้นไปอีก3 ใน 4เผ่าจักรพรรดิมาถึงแล้วแต่เผ่าวิหกพิศวงยังไม่มาเลยข้างหลังหลินต้งดวงตาเสียวเตียวมองไปรอบๆและตั้งข้อสังเกต ฮ่าฮ่าพวกเขามาแน่ไม่มีใครในโลกนี้จะเทียบความเร็วกับตัวขุนเพิงได้พวกเขามาได้ตลอดเวลาที่ต้องการละจูลี่หัวเราะท่าทางจูลี่เปลี่ยนไปเมื่อพูดจบเขายิ้มกริ่มและพูด ถึงผีผีก็มา ฮ่าฮ่าฮ่าไม่คิดว่าท่านจูรีจะมองเราในแง่ดีพูดถึงแง่ความเร็วเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าก็โดดเด่นเช่นกันเสียงหัวเราะกระจายไปทั่วฟ้าหลินต้งเงยหน้าขึ้นจากนั้นม่านตาเขาก็หดตัวลงเมื่อมองมิติส่วนหนึ่งบนท้องฟ้าก็กำลังบิดเบี้ยวอย่างรวดเร็วพื้นที่บีบเข้าหากันร่างคนกลุ่มหนึ่งก็เดินออกมาอย่างแปลกประหลาดมีคน5 คนเท่านั้นที่ออกมาผู้นำกลุ่มเป็นชายที่มีผมสีเงินและรูปร่างเล็กแต่ละลอกคลื่นน่ากลัวเล็ดลอดออกมาจากร่างนั้นไม่ได้อ่อนแอกว่าจูลีหรือมู่ตีเลย ที่แท้ก็ผู้อาวุโสใหญ่คุณหยวนนี่เองจูหลี่มองไปที่กลุ่มคนที่มาใหม่และหัวเราะเบาๆจากท่าทางพวกเขาคงจะรู้จักมักคุ้นกันพอสมควร นี่คือสมาชิกของเผ่าวิหกพิศวงเหรอลินต้งจ้องมองร่างทั้งห้าอย่างใคร่รู้คนในกลุ่มประกอบด้วยผู้อาวุโส4คนและสตรีหนึ่งเดียวดังนั้นดวงตาของเขาจึงหยุดลงที่ร่างหญิงสาวอย่างช่วยไม่ได้นางสวมเสื้อผ้าสีแดงมีใบหน้างดงามรูปร่างเพรียวบางมองแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นโฉมสครามนางหนึ่งทว่าใบหน้านั้นกลับเยือกเย็นเหมือนน้ำแข็งผมสีเงินยวงเปล่งประกายบนศีรษะเพิ่มเสน่ห์ให้ใบหน้าเยือกเย็นและตระการตามากขึ้นยิ่งกว่านั้นสิ่งที่ทำให้หลินต้งอึ้งที่สุดก็คือเขาพบว่าคลื่นหยวนในร่างนางอ่อนด้อยมากคาดเดาจากฐานพลังนางน่าจะมีขุมพลังหยวนระดับสื่อเสวียนขั้นต้นเท่านั้น นางกล้ามาที่นี่ด้วยความแข็งแกร่งเพียงเท่านี้เนี่ยนะท่าทางจะมาดมั่นมากจริงๆเอ๊ะ นั่นมันไม่ถูกนี่ลินต้งขมวดคิ้วไม่นานความคิดก็พรุงพร่านคลื่นหยวนของนางอาจจะอ่อนแอแต่มีพลังกลุ่มหนึ่งที่ครอบงำอยู่นอกจากนี้ยังเป็นคลื่นที่คุ้นเคยในขณะที่หลินต้งกำลังเฝ้าสังเกตหญิงสาวผมเงินในชุดสีแดงดูเหมือนนางจะจับสัมผัสได้ดวงตาของนางขยับลงมาที่เขานางไม่ได้พูดอะไรแต่กลับมีประกายสีเงินขาวพริ้วพราวอยู่ในดวงตาและลอกคลื่นเป็นเอกลักษณ์พุ่งมาหาหลินต้ง คลื่นจิตเหรอดวงตาหลินต้งแข็งทื่อไม่เห็นระลอกคลื่นปรากฏขึ้นเขาสะบัดนิ้วปัดเป่าเบาๆจังหวะเดียวกับคลื่นจิตสีเงินขาวที่แหลมคมพร่านเข้ามาทำลายระลอกคลื่นจิตของหญิงสาวออกไป ไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นจากการปะทะของคลื่นจิตทั้งสองสายมีเพียงร่างของพวกเขาสั่นเทาเล็กน้อย นางเป็นจอมยุทธที่เชี่ยวชาญด้านพลังจิตอยู่ในระดับฝูจงขั้นเทวะเหรอความอัศจรรย์ใจวาบขึ้นในสายตาของหลินต้งเขาไม่คิดว่าจอมเวทที่มารู้ระดับฟูจงขั้นเทวะคนแรกที่เขาพบจะเป็นธิดาหิมะที่สวยสง่าเช่นนี้แน่นอนว่าไม่ใช่เขาคนเดียวที่มีอาการอึ้งในดวงตาความประหลาดใจก็ฉายบนใบหน้าเยือกเย็นของหญิงสาวชุดแดงผมเงินจากนั้นดวงตาของนางก็เพ่งลึกไปที่หลินต้งเห็นได้ชัดว่านางสัมผัสได้ว่าคลื่นจิตของหลินต้งไม่ได้ด้อยไปกว่าตนเลยสักนิด ฮะ ดูเหมือนสหายน้อยคนนี้จะบ่มเพาะพลังแบบเดียวกับสาวน้อยคุนหลิงเลยการปะทะกันของพลังจิตอาจจะเจือจางแต่ก็ต้องรู้ว่าคนโดยรอบเป็นอย่างไรการแลกเปลี่ยนกระบวนท่าระหว่างทั้งสองไม่ได้รอดพ้นสายตาพวกเขาไปทันใดนั้นผู้อาวุโสใหญ่คุนหยวนก็เปล่งหัวเราะล่าเมื่อมองไปที่หลินต้งอย่างเข้าใจถ่องแท้ สาวน้อยเจ้าเจอคู่แข่งแล้วเจ้าโอ้ตัวว่าเป็นคนมีพรสวรรค์มากที่สุดในเผ่าในช่วงพันปีแต่สหายน้อยคนนี้ไม่ได้อ่อนด้อยกว่าเจ้าเลยหนังหัวของหลินต้งชาหนึบจากคำพูดนั้นตาเฒ่าคนนี้เล่มากถ้าพูดใส่ความกันแบบนี้รั้งแต่จะเพิ่มความเกลียดชังให้กับหลินต้งหลินต้งมองไปที่หญิงสาวชุดแดงตามคาดรัศมีแผดเผาลุกโชนในดวงตาที่เยียบเย็น สหายถ้ามีเวลาประลองจิตกันสักหน่อยไหมล่ะหญิงสาวที่ชื่อคุนหลิงกำใจไอเหยียบเย็นอีกหลายส่วนแต่ท่าทางของนางดูชื่นชอบที่หลินต้งสามารถต่อกรกับนางได้ด้วยวัยเพียงเท่านี้นางจึงไม่คิดจะสงบปากสงบคำน้ำเสียงของนางช่างไพเราะเสนาะหูทว่ากลับทำเอาหลินต้งหัวเราะขมขื่นอยู่ในใจ ถ้ามีเวลานะหลินต้งสั่นหัวอย่างช่วยไม่ได้ขณะที่ตอบอย่างแบ่งรับแบ่งสู้ตอนนี้เขาต้องเพ่งความสนใจไปที่มรดกของราชันกืนกินจะมาเล่นกับนางได้อย่างไร ทางด้านจูหลี่ยิ้มกริ่มเมื่อเห็นภาพนี้จากนั้นตัดสินใจเปลี่ยนหัวข้อสนทนาดวงตาพวกเขาจ้องมองไปที่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยพายุลึกลับและพื้นที่ทุรกันดารและกล่าวว่า พรุ่งนี้กระแสลมจะอ่อนกำลังลงเมื่อถึงเวลานั้นเราจะเข้าไปในดินแดนทุรกันดารนี่แหละค้นหามิติเหลื่อมซ้อนกันดีไหมล่ะ ตกลงผู้คนโดยรอบ คิดชั่วครู่ก่อนจะตอบเห็นด้วยหลินต้งที่อยู่ข้างๆกวาดมองเราจอมยุทธที่ทรงอำนาจที่มารวมตัวกันริมฝีปากของเขาบิดลงมีโอกาสที่จอมยุทธระดับผู้เชี่ยวชาญเกือบครึ่งหนึ่งของทวีปเยาจะมารวมกันที่นี่เผ่าจักรพรรดิและขั้วอำนาจต่างๆที่มีชื่อเสียงได้ส่งจอมยุทธชั้นนำมาดูเหมือนอัตราการแข่งขันที่จะได้รับมรดกราชันกลืนกินจะสูงมาก ตอนนี้ในมือหลินต้งกำแน่นทว่าวินาทีต่อมาเขาก็ขมวดคิ้วขณะที่ดวงตามองไปยังพื้นที่ว่างเปล่าเบื้องหน้าเมื่อครู่เขารู้สึกได้ว่าเหมือนกำลังโดนจับตามองแค่วุบเดียวความรู้สึกก็หายไปแม้หลินต้งก็ไม่รู้ว่าตัวเองจับสัมผัสผิดพลาดไปหรือไม่ดังนั้นเขาจึงได้แต่ส่ายหัวทว่าไม่รู้ทำไมกลับมีความกังวลเล็กๆผุดขึ้นในใจ เกล็ดเล็กน้อยคุณผิงร่างเป็นนกปกคลุมด้วยเกล็ดคล้ายปลาเป็นสัตว์อสูรโบราณในตำนานกล่าวได้ว่าเมื่ออยู่ในน้ำจะเป็นปลาอยู่บนฟ้าจะเป็นนก เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่1เรียบร้อยแล้วนะครับแหมกำลังเขาเรียกอะไรเปิดประเดิม เข้าสู่การเข้าตำหนักทุนสื่อเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งจริงๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing.